สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการปาล์มน้ำมันง่ายๆ ตามสไตล์อาจารย์ต้น ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับการจัดการสวนปาล์มน้ำมัน ที่เป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมในส่วนของแปลงเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันอายุ สอง ปี ซึ่งเจอกับปัญหาลักษณะของทลายเน่า เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูครับว่าลักษณะทลายเน่าเนี้ยเป็นยังไง สาเหตุเกิดจากอะไร แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกันยังไง เดี๋ยวไงเชิญติดตามไปได้เลยครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ ในส่วนของแปลงที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือปาล์มน้ำมันอายุ สอง ปีหลังจากปลูกนะครับ ซึ่งเจอปัญหาลักษณะของทลายเน่าในช่วงแรกๆนะครับ ลักษณะทลายเน่าที่เราเจอส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเจอในส่วนของทลายที่เกิดในชั้นที่หนึ่ง นะครับ ทลายที่เกิดในชั้นที่สองนะครับ ซึ่งมีการเน่าบางส่วน แต่พอหลังจากนั้นไปแล้วทลายในชั้นที่สามที่สี่นะครับ เราก็ไม่เจอลักษณะของทลายเน่าแล้ว สาเหตุหลักๆของอาการทลายเน่าแบบนี้ก็คือในส่วนของอาหาร ที่สะสมอยู่ในต้นของปาล์มน้ำมันเนี่ยไม่เพียงพอ ทำให้ต้นปาล์มน้ำมันเนี่ยครับต้องลดภาระของต้นลงโดยการ ทิ้งทลาย ก็เลยทำให้เกิดลักษณะทลายเน่าที่เราเห็น การแก้ปัญหา นะครับในส่วนของทลายเน่า เราก็จำเป็นที่ว่าจะต้องทำยังไงให้ต้นปาล์มน้ำมันของเราเนี่ย มีอาหารสะสมที่เพียงพอ ฉะนั้น เราก็จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยให้ครบชนิด แล้วก็ครบจำนวนกับต้นปาล์มน้ำมัน ต้องการ นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยสูตรที่เราแนะนำให้ใช้นะครับ ก็คือจะแนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบสาม หกสิบห้า บวก Trace Element อย่างน้อยที่สุดนะครับ ในช่วงปาล์มน้ำมันอายุ หนึ่งถึงสาม ปีนี้ก็คือ สองถึงสาม กิโลกรัมต่อต้นต่อปี ควบคู่กับการ ใช้ปูนโดโลไมต์ ในอัตราส่วน หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม ต่อต้นต่อปี เพื่อ ทำให้ต้นปาล์มน้ำมันของเราเนี่ยครับ สะสมอาหารให้เพียงพอทั้งชนิด แล้วก็ปริมาณที่ต้นปาล์มน้ำมันต้องการ เพื่อลดปัญหา ของทลายเน่านะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ช่วงแรกชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ยเราอาจจะมีการ ตัดแต่ง ช่อดอกหรือว่าทลายทิ้งเพื่อลดปัญหาทลายเน่าครับ ครับสำหรับในส่วนของวิธีการตัดช่อดอกหรือว่าทลายชุดแรกชุดที่สองทิ้งนะครับเราก็จะแนะนำให้มีการใช้เสียมอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือเสียมขนาดสามนิ้วครับ เหตุผลที่เราเลือกใช้เสียมขนาดสามนิ้วเพราะว่านะครับมันจะไม่ทำให้ทางใบอื่นๆเสียหายแล้วก็ช่อดอกหรือว่าทลายอื่นๆเสียหายครับเราก็เลยแนะนำให้ใช้เสียมเป็นเสียมสามนิ้วนะครับการตัดนี่ก็คือตัดเอาเฉพาะในส่วนของตัวทลายออกนะครับแล้วก็พยายามอย่าสร้างความเสียหายกับ ทางใบ ที่มีใบนะครับพยายามอย่าสร้างความเสียหายกับใบที่มีใบ นะครับอันนี้คือ ทลายที่เราตัดออกมานะครับอันนี้ก็สามารถเอาทิ้งได้เลยนะครับส่วนชั้นที่สองอันนี้ก็สามารถตัดออกได้เลย เห็นไหมล่ะครับว่าเรื่องการจัดการสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ